ลากรถเข็นลูกนี่นะเพราะว่าว้าว
เราจะมาตักเกล็ดหิมะ
ราดกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับฝ้ายไทยโยเกิร์นะคะ วันนี้นะคะฝ้ายก็จะพาทุกคนนะคะ มาชมบรรยากาศวันที่พายุหิมะถล่มนิวยอร์กซิตี้ค่ะค่ะ ก็เป็นวันที่ตรงกับวันที่ฝ้ายและลูกเนี่ยจะต้องไปหาหมอค่ะ ซึ่งเราก็เลื่อนนัดหมอไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะไม่นั้นถ้าเลื่อนอีกทีไปปีหน้านู่นเลยค่ะ วันนั้นสามีกลับบ้านเลิกดึกค่ะ แล้วฝ้ายก็ต้องเอาน้องไปด้วย แต่สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับฝ้ายในวันนั้นก็คือการเข็นรถ stroller ของลูกค่ะ มันจะเข็นยากลำบากมากค่ะ เพราะมีพายุหิมะก็จะมีกองหิมะที่พะนึนทึนทึกใช่ไหมคะแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศสภาพฝ้ายและน้องแอสตันในวันนั้นกันเลยนะคะ ว่ามีสภาพเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ
หิมะตกหนักมากเลยค่ะ นี่นะคะที่รถเข็นมีผ้าคลุมพลาสติก
ดูสภาพฝ้ายต้องเข็นลูกดู
ดูสภาพฝ้ายต้องเข็นลูกดู
ท่ามกลางพายุหิมะนะคะ
ยันกันไปทั่วหน้า
ลากรถเข็นลูกนี่นะเพราะว่าว้าวติดเลยเพราะว่าดันไปข้างหน้าไม่ได้ค่ะนี่ค่ะ snowstorm นะคะนี่สภาพแอสตันนะคะ
ดูสิคะ มีชิวกระดิกขาด้วย ในที่สุดเราก็รอดปลอดภัยกลับมาถึงบ้านโดยดีค่ะ แต่สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ
ที่สุดเราก็สามารถเอาตัวรอดได้ค่ะ ในอากาศที่หนาวเหน็บ
วันต่อมาค่ะ หลังจากที่พายุหิมะหยุดนะคะ รู้ไหมคะว่าเราไปทำอะไรกันต่อคะ เราก็ไปเล่นหิมะกันค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการฉลองเอาเฮบูบอยน้ำแดงเนี่ยแหละค่ะ ไปราดบนหิมะ แล้วมาลองชิมกันให้ดูนะคะ
เดี๋ยวไปดูในคลิปนี้นะคะว่าจะสนุกกันแค่ไหน นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังบ้านฝ้ายเช้านี้นะคะ หลังจากพายุกระหน่ำเมื่อคืนค่ะ ดูสิคะขาวโพลนปกคลุมเต็มไปหมดเลยค่ะนี่ ตอนนี้นะคะหิมะก็ตกเบาลงมากเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้หิมะเนี่ยหยุดตกก่อนนะคะ ก็จะออกไปเล่นกันค่ะ วันนี้ฝ้ายก็จะพาแอสตันนะคะ ลูกชายของฝ้ายเนี่ยไปเล่นหิมะกันค่ะ และที่สำคัญเราจะไปทดลองกินเฮบูบอยราดหิมะกันนะคะ
อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ ของสวนข้างบ้านฝ้ายนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะไขกุญแจค่ะ แล้วเข้าไปเล่น อันนี้เป็นสวน private ของอพาร์ตเมนต์ที่ฝ้ายอยู่ค่ะ
ว้าว ขาวโพลนเลยค่ะ
นี่ค่ะ สภาพ เดี๋ยวฝ้ายต้องเข็นแอสตันนะคะ
วันนี้ก็ถือว่าโชคดีมากนะคะ ที่สวนข้างบ้านฝ้ายเนี่ยหลังจากพายุหิมะเมื่อคืนหยุดไปเมื่อเช้าเนี่ยยังไม่มีคนมาเดินเลยค่ะ ฉะนั้นหิมะยังขาวสะอาดมากค่ะ
เราจะมาตักเกล็ดหิมะ เราราดเฮบูบอยกินกันค่ะ ตักน้ำแข็งใส่จานค่ะ
ค่ะเปิดฝาเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวจะเทนะคะ
ค่ะ เฮบูบอยค่ะเฮบูบอย <laughs> น้ำแดงน้ำหวาน เฮบูบอยนะคะราดหิมะกิน รสชาติเยี่ยมเลยค่ะเหมือนบิงซูเหมือนบิงซูเลยค่ะเกล็ดละเอียดแบบนั้นเลยค่ะ ต้องกินหิมะที่ตกมาใหม่ๆนะคะที่แบบยังไม่มีใครมาเหยียบมาเดินนะคะไม่นั้นได้กินขี้เท้าชาวบ้านแน่นอนค่ะ อันนี้เป็นสวนข้างบ้านค่ะยังไม่มีใครมาเดินก็เลยโชคดี เย็นค่ะที่พูดถึงคือเย็นค่ะ <laughs> อืมอืม นี่อ่ะจะกินกินกินไม่ได้กิน อืม อืม รสชาติดีมากเลยค่ะ ตรงนี้ไม่มีโควิดแน่นอนค่ะเพราะว่าไม่มีใครมาเล่น นี่นี่มีเด็กอยากกินอ่ะกิน อ๋อ
ดูแอสตันทำหน้าสิคะ
<laughs> เอาละแอตตันไม่ชอบ
No. อีแม่ก็ยังคงกินต่อไป ลูกไม่สนใจละไปเล่นดีกว่า
สนุกใหญ่เลยค่ะไหนอาตันป้อนหมามี่อีกทีสิป้อนหมามี่อ้ามอ้าม เอาละค่ะตอนนี้เราสองแม่ลูกก็จะเตรียมตัวทำตุ๊กตาหิมะกันนะคะท่านกำลังพยายามปั้นตุ๊กตาหิมะค่ะแต่น้องก็ยัง <laughs> ปั้นได้แบบงงๆ เหมือนงาน
กองภูเขาทรายนะคะ วันสงกรานต์เลย
ชอบไหมครับ นี่ตุ๊กตาหิมะของเรา <laughs> มันใช่หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ตุ๊กตาหิมะแบบเป็นแฟชั่นใหม่นะคะนี่มีหลายๆก้อนมาปนกัน
มั่วมากแม่
อ้าวแล้วแอตตันก็ไปพังโอ้
เดี๋ยวเราให้น้องแอตตันเล่นให้เพลินกันนะคะ แล้วเราจะกลับมาทำตุ๊กตาหิมะใหม่ให้สำเร็จค่ะ
เดี๋ยวเราจะมา ขุดหิมะโกยๆนี่ไฟขุดโกยไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะนี่ มีรถไฟผ่านค่ะด้านหลัง นี่ทำตุ๊กตาหิมะนะคะเมื่อกี้ทำเล่นๆนะคะไอ้สี่ห้าก้อนโปะๆใช้มือทำค่ะ อันนี้เอาที่ขุดมานี่ที่ขุดของเด็กค่ะที่ขุดของเด็ก
น้องแอตตันก็จะช่วยทำ ชุคชาหิมะแล้วก็ตุ๊กตาหิมะ <laughs> อ้าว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 ทำจมหิมะไปทั้งนั้นนะลูก เอาเร็วลูก เร็วเร็วเร็วหนาวหนาวหนาว อืม
เป็นไงคะพอจะเป็นรูปเป็นร่างไหม
<laughs>
เย้ ในที่สุดเราก็ทำตุ๊กตาหิมะสำเร็จนะคะ หน้าตาจะเหมือนลูกเป็ดนะคะ
ลูกเป็ดขี้เหร่ด้วยค่ะ
เอาเฮลบูบอยมาทำเป็นตาค่ะ แล้วก็มีปากด้วยค่ะ
เสียดายค่ะ ลืมเอาถุงมือมา หนาวมากไม่งั้นนะคะ
นี่นะคะ
ไฟปั้นได้เลิศกว่านี้แน่นอน
แอสตัน แอสตัน ไหน เย้ เย้ ไหนให้ไฟให้ไฟแล้วลมแรงมากแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องกลับบ้านกันแล้วนะคะ บ๊ายบาย ตุ๊กตาหิมะ บ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ดูคลิปนี้จบไปแล้วสนุกกันไหมคะ เห็นแล้วอยากกินเฮลบูบอยราดบนหิมะแบบที่ฝ้ายกินบ้างไหมคะ แต่เอาจริงๆฝ้ายก็ไม่แนะนำนะคะ ชิมนิดๆหน่อยๆก็คงไม่เป็นไรค่ะ แต่ฝ้ายนี่ไม่ใช่ชิมละค่ะ กินเกือบหมดจาน ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ฝ้ายด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ